นี่นะคะทุกคนหลังจากที่ไปกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะลงไป เดินเล่นนะคะ ริมทะเลก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะ นั่งรถสองแถวนะคะ จากที่โรงแรมที่มาที่พักนะคะ เพื่อที่จะลงไปข้างล่างนะคะ ก็คือลงไป ตรงที่มีเรือค่ะใช่นั่งรถสองแถวไป มันจะเป็นเนินที่ลงไปเพราะตอนขึ้นมาจะเป็นเนินขึ้นใช่ไหมคะเราก็จะลงเนินไปนะคะ แล้วก็เราก็จะไปขึ้นเรือนะคะ เราก็จะข้ามไปอีกฝั่งก็คือเป็นระยองก็อันนี้คือเป็นเกาะเสม็ดใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้ขึ้นเรือตรงที่มีรูปปั้นของนางยักษ์ไหมคะแต่หนูอยากขึ้นตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นน่ะมันสวยแล้วก็อยากไปเห็นรูปปั้นด้วย เดี๋ยวตอนลงนะคะ เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวดูกัน
จะลงไปนะคะ เดี๋ยวว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้คือพวกหนูต้องเช็คอินเอ้ยเช็คเอาท์ออกประมาณ 11:30นะคะ ใช่ แล้วตอนนี้คือแดดค่อนข้างที่จะประมาณตอนนี้เวลาประมาณ10 โมงแดดก็จะค่อนข้างแรงแรงนิดนึงนะคะแต่ว่าตอนเช้าพวกหนูได้ไปถ่ายแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยฝรั่งแบบ เซ็กซี่แฮงนะคะทุกคน แม่คุณเห็นฝรั่งเขาจูบกันบนทะเลเมื่อคืนป่ะแม่บอก <laughs> แล้วเห็นแบบใส่บิกินี่แล้วแม่ <laughs> แม่คือแบบทุกเหตุการณ์คือแม่ตะลึงเพราะแม่ไม่เคยเห็นทุกคนเข้าใจไหมคะ
เอาง่ายคือประเทศลาวไม่มีนะคะ
ใช่ คือถ้าสมมติว่าเป็นที่บ้านเราทำอย่างเงี้ยค่ะ มันจะแบบอุ๊ยจะทำอะไรมันดูแปลกๆใช่ไหมคะ
ใช
แต่ว่า
่
คือจริงๆแล้วทางประเทศของ เขาก็คือมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆอย่างเงี้ยค่ะจะจูบกันจับไม้จับมือกันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ คือแบบไม่ได้แบบอะไรเหมือนบ้านเรา
ใช่ มันเวลาแบบคนทักทายกันก็แบบ
ใช่ทัก
หอมนู่นหอมนี่เออ
เหมือนทักทายกันแบบอย่างเงี้ยเออแต่คือแต่บ้านเราคือแค่สวัสดียกมือไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
บ้านเรานะคะ
<coughs>
ถ้าสมมติว่า ไปที่ลาวไปทำงาน เยี่ยมเลยค่ะ
เอ อ
โดนนินทาหูแว่วเลย
ป้าข้างบ้านนี่ตัวดีเลย นั่นแหละ อู้แดดแบบฮ้อนแฮงเดี๋ยวหนูต้องใส่ตั้งแต่มาไม่ได้ใส่หมวกเลยค่ะ
ทำไมมันแดดจังเลย
อันนี้ตากล้องนี่ตากล้องแบบไม่พอใจเพราะว่ามันจำเป็นเมื่อกี้เอารูปไปก็เลยต้องแบบจับกล้องให้ค่ะ
ทุกคนวันนี้ทำไมรู้สึกเหมือนน้ำมันขึ้นนะคะน้ำมันเพิ่มนะ
เมื่อคือเออแล้วกันสีงามอีกงามก็เมื่อวานเลย
เนี่ย
ป้าสีโคตรงามเลยไปตาลินเนาะแต่ว่ามันแดดแฮงโพด
ที่เขาน้ำเนี่ยเมื่อวานเลย
แมน ป้า แบบ
น้ำคือน้ำแห้งกว่านี้นะ
ดำแท้พวกเฮาน่ะ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าดำเฮานี่ ดำตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ โอ้ เอาวะ มันร้อน เด็กมันยั่วเลยล้วงตัว
คนทานอาหารเช้าเสร็จนะคะทุกคน พาน้องกุ๊กมาอาบน้ำเล่นนะคะน้องกุ๊กจะว่ายอาบไม่อาบหรอ
ไม่อาบ แต่ว่าอาหารแบบโคตรแซ่บเลยเนาะ
เนาะแม่น
อาหารแบบโคตรหลายอย่างโคตรแซ่บ
เพราะว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้าทุกคน
อืม
แต่ว่ากินได้บ่ได้
เอ้ยมีนาได้เคย พี่มีนาเคยทำงานการโรงแรม
แม่นแล้ว เอางั้นแบบ
ค่ะ
ตอนเช้าเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายมากทุกคนเพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะแบบเราต้องได้แบบเตรียมของตลอดเวลาค่ะ ไปเติมของ
ตอน เติมของกันบ่
แม่น
อู้เบิ่งแบบ เซ็กซี่แฮงเดี๋
นี่แดงหมดเลยเนาะนี่เนาะ
ยวทำท่าหันกล้องมาให้เลย อ่า มันจะ แต่ทะเลนะคันทึกมือนะโคตรเหนียวเลย
แม่น
เหนียวแบบเหนียวแฮงโอ๊ะ มันโดนเท้าแล้ว
ก็น้ำคือขึ้นแห้งเหรอ เอาค่ะเนาะ
คือโคตรแหงไปตะลิ้นข้างเนาะ ว่าบ่น้องเว้ย
อาบปะ
อาบบ่ได้ดอก
ก็
ไม่ทันแล้ว
แกเป็นเจ้าของหอ โอ้ มาเดินรับแสงแดดวิตามินแต่ความจริงมันไม่ใช่วิตามินนะคะตอนนี้เพราะว่ามัน10 โมงแล้ว
มันเลยวิตามินแล้วแมน
มันจะเหลือแค่แร่ค่ะ
แม่ตอนนี้มันเหลือแค่เละเพราะว่ามันเลยวิตามินแล้วตอนนี้นะแต่ว่ามันมีแบบอุ้ยห้องนอนที่พักอย่างอยู่นี่อีกได้เห็นบอดี โคตรดีอ่ะมุมนี้โคตรดีเลยได้
แต่ก่อนทั้งดำทั้งแร่เดี๋ยวนี้ใครแน่ทั้งแร่ทั้งดำ
เดี๋ยว <laughs> เขียวเลยค่ะเพิ่มเติมคือเขียว นี่ ป้าตุ๊กตาแบบอบผิวมาบนฟ้าบนปีมาตากแดดทะเลมือเดียวดำปิ๊กเลย
อยู่บ้านนะเป็นไส้อัน ทงเท้าตลอดเวลาวัดมาทะเลมาอาบน้ำทะเลมาเดียวหนึ่ง เที่ยวเขาเลย จากที่ดำไปแล้วกลายเป็นแบบเขียวเลยนะคะทุกคน
นี่เด็กกุ๊กกิ๊กนะ กุ๊กกิ๊กนี่แบบเนื้อการแต่งตัววันนี้ไม่ธรรมดาเด้ เฮานี่ยังรักลายซี่ยังพอเข้ากับทะเลได้
ซี่
อู้
โอ้ตายและบอก
มี ยัง
อันนี้คือยัง
ไม่ตายเด้
ไม่ให้เก็บขึ้นมาได้
เออแต่ว่าสิปล่อยลงคืน
แต่เมื่อกี้เด็กว่าคนเสือ
บ่เพิ่นบ่ให้เก็บแท้
นี่ผิดกฎหมาย
ว่า
เอาเงินไปอ่านลงไปมาสาวไอ้ลุง
ใช่
ฮะ
เราบอกให้แบบ มาห้ามาเก็บห้อยยังสิ
อีลี่บ่
เออเอาไปอ่านมาสาวยังตัวเองเหรอเด็
แม่น
บ่
ไปที่เขาจะเตือนกัน
จะ เราก็จะปล่อยลงนะ
บ่บ่ฮู้
เอากูกิ๊กหาตำรวจ นั่งหาเจ้าหน้าที่
มีหลักฐานด้วย หลักฐานด้วย
เขาเล่นเป็นคู่เป็นคู่อ่ะ
เราก็เป็นผู้ได้นะไปไหม
ไม่เขาเล่นเป็นคู่แบบวีเขามีแบบแฟนเล่นแต่เราแต่เฮาบ่มี
หาเอาแถวนี้ก็ได้ค่ะ โอ้ยอยากเอาเขาที่น้ำเย็น
เด็กมันลอย
เย็นนะ
ອູ້ ທາງພຸ້ນຄົນຫຼິ້ນຫຼາຍເນາະ. ຢາກຂີ່ແບບອັນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າແບບເພິ່ນບອກວ່າມັນບໍ່ຄ່ອຍປອດໄພເນາະ ຂີ່ແບບອັນນັ້ນນະ ໄອ້ທີ່ວ່າເຮົາຢາກຂີ່ເມື່ອວານຫັ້ນນະ. ดูนี่นะ หนูมีอะไรจะให้พี่ๆ ดู อันนี้แขน แป๊บนึงนะคะ อ๋อ นี่ไง
ถ้าเป็นคนธรรมดานี่ดูไม่ออกนะ ว่าเราเป็นอะไร
นี่ ยังไงล่ะ สู้ๆ นะคะ ถึงแม้ว่าพี่ๆ จะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้สู้ๆ ค่ะ
บอกตัวเองสู้ๆ ก่อนค่ะ
โอ๊ย สู้ๆ ค่ะ บอกตัวเองก่อนตอนนี้
น้ำเย็น
เออ น้ำเย็นๆ พอดีคักว่ะ ແມ່ໃສວະ? ໄປ.
ເຮົາທຸກຄົນເຮົາອອກຄອດໄດ້.
ມັນຕ້ອງປຸດເກີບຍ່າງອະຈັ່ງຄັກ.
ນ້ຳທະເລ
ອ້າວ ພຸ້ນນະ ແມ່ຄູນເພິ່ນ ເພິ່ນວົນຢູ່ຜູ້ດຽວ. ເດັກມັນຢູ່ ດີໆ ໂອ້ໂຫ ມັກຫຼິ້ນນະ ຊາຍມັນຄືນຸ້ມແທ້. ເອີ ຊາຍມັນນຸ້ມໂຄດນຸ້ມເລີຍ ຢາກເອົາໄປເມືອ ຢາກເອົາມາຫຼິ້ນຢູ່ເຮືອນນຳນະ. <laughs> ถ้าหนูมีทรายอย่างนี้ที่บ้านนะ หนูขอบอกเลยว่า หนูจะเล่นมันทุกวันเลย เวลาเครียดๆ หนูอยากมาวาดรูปเล่นนะคะ
ຖ້າເຮົາຢູ່ໃກ້ທະເລຕະຫຼອດ ເຮົາກໍພັກມັກມາເລີຍ. ມັນຄືຊາດບ້ານເຮົາ.
ເດັກມັນຢູ່ ໂອ້ ຄູນແຮງເນາະ ຕອນເຊົ້າເນາະ ຢາກອາບນ້ຳຂະໜາດເລີຍ. ເຫັນບໍ່ ຄົນກຳລັງມາຫຼິ້ນຫຼາຍໆ ຊ່ວງນີ້.
เหรอ
ถ่ายจากข้างบนเลย
อ่านว่าไงอ่านว่าไง
กุ๊กกิ๊บแม่นบ่
อ้าวชื่อตัวเองอะไรห้ามมืออื่นตัวเนี้ย
ต้องเป็นอย่างนี้ต้องมีตรงนี้
อ๋อ
เอนี่น้องตุ๊กนอนกับแม่คูณทุกคนคือคืนทุกคืนที่ผ่านมาน้องเตงนอนกับแม่คูณตลอดเดี๋ยวสมมติจะพาแม่คูณว่าแม่คูณรู้สึกจังไดมาแบบในนอนโรงแรมพักอยู่ในโรงแรมโรงแรมมันดีแห่งบ่
แม่นคักสะอาดสะอาดแท้ว่าเออ
สะอาดเนาะ ดีอ่ะ
อันว่าแม่คูณบ่เคยเข้าโรงแรมโรงแรมมันการกดน้ำกดหยังมันก็สิแปลก
กดเรื่องเออแม่คูณกดน้ำบ่เป็น
กดอาบน้ำบ่เป็นกดอาบน้ำได้ไม่ได้ไปเอาอีนางตุ้งมากดให้แม่เออ
ตอนนี้ไปเออน้องตุ๊กน้องตุ๊กกำลังอาบน้ำในสระแม่แบบโอ้ตุ๊กเอ้ยมาให้แม่แน่
เออ โรงแรมมันก็หลายอย่างหลายแบบอยู่
เออเปิดประตูแม่โอเคไปทุกคนเดี๋ยวน้องเต่งก็จะพากันเดินทางออกไปแล้วตอนนี้คือจะกลับแล้วทุกคนเนาะจะพาไปเช็คเอาท์ออกแล้ว
เอามาแล้วบอก
เสร็จหมดยัง
เสร็จแล้วค่ะ
ไปไปไป
โอเคค่ะ บอกพี่ที่มาเอาขาตั้งกล้องเต่งด้วยค่ะ
เอาแค่ตัวที่ลูกลุงไปหันบ่เป็นหยังที่
อ่ะคุณกิ๊กถือนี่หน่อยนะเป็นผู้สาวเหลือเพราะว่าบองงาม
เอ อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทุกอย่างมันพวกลูกคุณน่ะ
ไอ้นี่คืออะไรอ่ะ
ของหนู
เอาไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าว
เอากระเป๋าไว้แถวนี้นะ แค่นี้พอ
ผู้สาวแล้วบ่งาม
เดี๋ยวเข้าเวลานี่เขามาพับเก็บ ตอนนี้เข้าห้องน้ำ
ห้องนี้เนาะ
ตกลงจองเป็นสองห้องนะคืนพรุ่งนี้
เข้ากันกับอันนี้เลย
ที่เสื้อเขาอีก
ที่เสื้ออีก
ที่เสื้อสมองหน่อยอีก ตอนนี้พวกเรากำลังพวกน้องตุ๊กกับอีแม่กำลังจะเดินทางไปที่อีกฝั่งหนึ่งเนาะก็คือตอนนี้เรากำลังออกจากเกาะเสม็ดนั่นเอง บ๊ายบายบ๊ายบายเกาะเดิมบ๊ายบายไปเจอกันอยู่คุณเด้อ นี่ กิ๊กเอมินา ว้าว น้ำใสสะอาดเห็นเนาะ
งามขนาดละน้ำ
เมื่อวานน้ำยังบ่งามเพราะมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้นะเพราะว่ามื้อนี้ให้มันมื้อที่แล้วให้มันฝนก่อนๆมันฝนตกเลยมันน้ำก็เลยขุ่นๆแต่มื้อนี้น้ำโคตรใสเลย อยากนอนอยากนอนอีกละอันนี้กำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพค่ะ เดินทางกลับจากเกาะเสม็ดจากที่ระยองเข้ากรุงเทพค่ะ เป็นจั่งใดความรู้สึกนั่งรถสิฮอดกรุงเทพละ3 ชั่วโมง
เมื่อยเมื่อยเมื่อยอยากนอนแต่ว่าอืม
เมื่อยนะ แม่เนาะ แต่ว่าเราขึ้นมาหลับเลย
เพราะว่ามานี่เราบ่ได้นอนเต็มอิ่มหั้นนะไปเที่ยวแล้วก็บางเทื่อดึก10เที่ยงคืนจึงได้นอนซี้นะมัน แล้วก็เลยเมื่อยนำการอยากนอน <laughs> มื้อเช้านี่มีคนบ่อยากลุกนอน
น้องตุ๊ก
จนว่า9 โมง10 โมง9 โมงพี่จั่งค่อยได้ออกไปกินข้าวคนบ่อยากลุกนอน
นอนแต่
<laughs> เมื่อคืนนี้นอนจักโมงตี 1เที่ยงคืน
เรานอนก่อนอีแม่ค่ะ
แม่นว่ะ
อืม
อยากนอน
เปิดเปิดผ้ากางออกมาอยากเห็นวิวน่ะ มืดเด้อเฮออยู่
อืม
อืม เป็นจั่งใดวิวกรุงเทพวิวแถวอันนี้เป็น
ยังเป็นชานเมืองเลยเนาะแม่นบ่มัน
สมุทรปราการ สมุทรปราการ
แบบคล้ายๆอย่างบ้านเราอยู่แต่ว่าก็ตึกอันใดก็มีหลายอา
แต่ว่าเจริญก่อน <laughs> แต่ว่าอันนี้เจริญก่อนหลาย
แต่ว่าเจริญกว่าหลายเพราะว่ามันยังมีน้ำมีอันใดนี่
แต่ว่ามัน เออว่าแต่แถวนี้คือน้ำคือหลายแท้ นี่นะ
น้ำหลายเนาะ
แถวนี้เห็นหมาแบบเรือนแต่ละหลังอยู่ใกล้น้ำคิดว่าตั้งแต่คิดว่าเออถ้าแบบฝนตกแรงๆมาน้ำสิบ่ท่วมบ่
แม่นน้ำคือสิท่วมนี่แม่ว่าโอ้แม่ว่าต้องท่วมแต่นี่ก็ยังมีน้ำนำ
อีแม่เว้าค่อยๆก็ได้มันน่ะอันเราใช้ไมค์อยู่
อ้าว จักแลเนาะ ว่าให้เว้าก็เว้าเต็มที่เลย
เพราะว่ามันสิกวนคนอื่น
อืม
น้ำหลายหลายเนาะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นร่องเป็นร่องแบบ
อืมเรือนก็เป็นยุ่มเขาเฮ็ดกำแพงเฮ็ดสะพาน
อยู่เราอยู่แบบนี้คักกว่าเรือน
หึแม่บ่มัก
มักเป็นส่วนตัว
มักอยู่ผู้เดียวอยู่คือ อยู่หลายคนแออัดบ่มัก
อืมเรากับแม่นี่มักคนละอย่างกันเนาะ
อ้าวแม่เป็นคนเว้าดังหายเก่งเนาะต้องอยู่ส่วนตัวล่ะ
เราต้องอยู่แบบเรือนแบบมีคนอยู่เรา แต่แบบบ่ได้ติดกันปานนั้นแต่ว่าก็แบบให้แบบเป็นส่วนตัวหน่อยหนึ่งแล้วก็ให้แบบมีเรือนอ้อมๆอยู่นำกันหลาย
บ่มักคนหลาย อยู่ไทยพี่มักม่วงหน่วยใหญ่ๆแหล้วเนาะอยู่บ้านเรายังบ่
ๆเออ
ยังหน่วยเท่าอันนี้นี่
แม่นบ่
เออน้อยๆ
<laughs>
<laughs> ยังน้อยๆมะม่วงยังน้อยอยู่
อยู่บ้านเรามะม่วงยังน้อยอยู่
แต่ว่าปีนี้มะม่วงมากหลายหลายบ่รู้มันสิจับหรือบ่จับ เพราะว่าฝน มันจนล้นแล้วฝนจึงค่อยใส่มา แม่ของน้ำบักหลายๆ
คลองน้ำหลายเฮ็ดแล้ววะแม่
อืม
เฮ็ด คลองน้ำเฮ็ดเป็นคลองเป็นคลองไปเลย คือที่เราข้ามไปเกาะหั้นน่ะแม่เนาะในเกาะหั้นก็จะแบบมีโรงเรียนนำอีก
อืม เนาะ
อ้าวแม่นหยังอันนั้นคือเป็นวัดที่เป็นลิงขึ้น
เนาะมีลิงเนาะ
เออวัดหยังมันมีลิงขึ้น ปกติเห็นแต่รูปปั้นพระอันนี้แม่นหยังคือเป็นรูปปั้นลิง
อัน มันลิงแล้วมีสัญลักษณ์อันนั้นอีกสักยันต์อยู่หลังอีก
สักอย่างอยู่หลังอีกเออมันอิหยังอะทุกคนต้องไปเสิร์ชเบิ่งอินเทอร์เน็ตแล้วล่ะ
แถวสมุทรปราการนี่ก็ติดกับอันนั้นก็เนาะติดกับ ทะเลคือกัน
นั่นล่ะ
สมุทรปราการพัทยาระยอง
เขาปลูกกล้วยใส่น้ำคันคูอันนั้น
งามเนาะ
อันนี้คือสิเป็นเพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงเนาะ
เลี้ยงหยังน้อนี่บ่รู้คือกันเด้อเลี้ยงบ่อใหญ่จั่งซี้น่าจะปลาแหละ
อืม บ่ปลาก็กุ้งแล้วนี่นะ
บ่แหละกุ้งบ่เป็นแบบนี้
แม่นว่ะ
บ่อกุ้งก็เป็นคือเราเห็นหั้นล่ะบ่
เออเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกหั้นว่ะ ของแม่อลิสาอยู่แคมป์เรือนเลย
เนาะส่วนหลายมีแต่น้ำเนาะแถวนี้
อืม มีแต่น้ำหมดแถวนี้ แล้วก็มีกกก้างปลาคือบ้านเฮาอีกกกก้างปลาที่แบบ
กกปลากกหยังวะ
กกก้างปลาที่แม่เห็นมื้อตอนขี่รถไกลไปตอนไปอะ อันมันอัน ที่เด็กน้อยเป็นตุ่มเป็นหยังแล้วเอามาต้มอาบหั้นน่ะอยู่ทางพี่ก็มีก็
บ่
อืม
แต่คนไทยอาจจะบ่ได้เฮ็ดคือบ้านเรา
แม่นเพิ่น อาจสิบ่รู้หั้นนะแต่ว่าแม่เห็น
แต่บ้านเราเฮ็ด
อืม
โอ้อันนี้ก็เป็นคลองเห็นบ่เพิ่นมีหม้อคลองย่างอีก
อืม อืมเป็นแล้ว
ป๊าบักยาวๆเลยเนาะ
ยาวขึ้นไปเทิงพู้นเลย
เออ แม่นแบบว่าประเทศเป็นหม้องย่างบักยาวๆโคตรยาวเลย
เบิ่งดอนอ่าวเบิ่งน้ำเพิ่นปลูกมะพร้าวเนาะ
เออ อืม
ปลูกมะพร้าวใส่
โรงงานก็หลายเดะเนาะโรงงานเนาะแล้วก็มีที่ดินว่างหลายแรงเห็นบ่เนาะ
แต่ว่าโรงงานเก่าหลายเนาะ
แม่นๆโรงงานเก่าหลายแรงเท่าที่เห็นมานี่นะ
มีแต่โรงงานเก่า
เรือนร้างก็หลาย
อืม
ว้าแถวนี้น้ำหลายแท้ เพิ่นเลี้ยงหยังเนาะนี่เนาะเริ่มสิสงสัยแล้วแหละ ป๊า
น้ำท่วมนี่แม่ว่าท่วมลอยเลยแถวนี้ ที่ต่ำแฮง
เขาเจ้าก็ปล่อยสู่คลองมันก็บ่ท่วมแม่
ปล่อยสู่คลองก็บ่ไหวมั้งหลายปานนี้
อันนี้เขาจะเฮ็ดเป็นธุรกิจเด้แม่เอ้ย คันฮอดยามเวลาปล่อยสู่คลองเราก็ปล่อย
ป้า งามนี่เนาะทางเขาเฮ็ดเรียบ
อืม งามเนาะ
อืม
เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดกรุงเทพละ เดี๋ยวจักหน่อยก็ฮอดกรุงเทพละนี่ เอาไว้เจอกันต่อเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวไปจะได้เดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนเบิ่งอีกรอบ